มาแล้ว สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ โอ้โห
สวัสดีครับ
หล่อแล้วก็สูงมากเลยตัวจริงนะคะ
ขอบคุณครับ
อ้าววันนี้ทักทายคุณผู้ชมหน่อยคุณเข้มคะ เดี๋ยวเราเปิดแบบจอให้ดูไปด้วยแบบสดๆเลย real time นะคะ เป็นยังไงบ้างวันนี้มารอกันเกือบ สี่ร้อย ท่านแล้ว
น่าจะทะลุถึง เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน อยู่นะฮะ
เออถ้าสมมติว่าถึง
สำหรับวันนี้เพราะว่า
เจ็ดพัน ปุ๊บเราจะอยู่ถึง สี่ทุ่ม
<laughs> ใช่เราจะไลฟ์กันถึง สาม ชั่วโมงด้วยกันนะครับ
จริง จริงเหรอ
เล่นทักทายนะครับผมแฟนๆทางบ้านแล้วก็ลูกค้าของโรบินสันนะครับผมทุกคนเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีอะไรที่อยากจะสอบถามนะครับผมในเรื่องของของใช้ต่างๆนะครับผมหรือว่าของแต่งตัวต่างๆนะครับผมก็สามารถถามเข้ามาในไลฟ์นี้ได้เลยครับ
ค่ะ อ่าช่วงนี้เขาแบบกำลังเปิดประเทศแล้วเนาะ
ใช่แล้วครับ
ส่วนใหญ่ก็เตรียมตัว
เศรษฐกิจก็เริ่มกลับมาครับผม
เตรียมตัวแบบซื้อเสื้อผ้าใหม่ ซื้อกระเป๋าใหม่อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้แค่มี plan แบบจะซื้ออะไรเพิ่มไหม
เยอะเลยครับมีเยอะเลยครับน่าจะทุกเกือบจะทุกอย่างที่แขวนอยู่ข้างหลังนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเดินทางบ่อยก็จะมีอีเวนต์ออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับก็อาจจะดูกระเป๋าหรือว่ากางเกงเผื่อที่จะเพื่อที่จะแต่งตัว
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ด้วยครับก็จะมีหลายอย่างมากที่ที่เล็งไว้ครับ
เพราะเพราะว่าแบบวันนี้น่าจะเป็นการทำทำงานเชิงช้อปปิ้งเพราะว่า
อืมมีนาฬิกาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ มีกางเกง มีกระเป๋า มีนาฬิกาเยอะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้โอหัวใจแน่นจอไปหมดแล้ว สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เข้ามากันประมาณ สี่ร้อยสิบสอง เอ่อ สี่ร้อยสิบสอง ท่านแล้ว เขาบอกว่าคนหล่อมาแล้ว เราก็ไม่ติดนะตรงนี้ ชมได้ตลอดนะคะ
ยินดีครับน้อมรับครับน้อมรับ
<laughs> กิจกรรมวันนี้ค่ะเข้ม เดี๋ยวเรามีแจกรางวัลด้วยเนาะ
ครับผม อืมอืม
แจกรางวัลให้สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะ
อืม
พร้อมกับมาร่วมกติกากับเรานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะมี
ครับ
gift card แจกให้เนี่ยมูลค่าถึง หนึ่งพัน บาทเลย
ว้าว
แจกฟรีเลยนะ
เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแชร์ไปเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนก็บอกเพื่อนด้วยให้แชร์ไป
แจกให้คนที่แบบว่ามีประโยคโดนใจหรือแบบพิมพ์มาได้โดนใจเข้มที่สุด
ครับ
เพราะว่าวันนี้เข้มจะต้องเป็นคนเลือก
อ่าได้เลยครับ
ว่าใครจะได้รับรางวัลนะ
ได้เลยครับได้ครับ
กลางปีนี้เข้มอยากได้อะไร เออ
กลางปีนี้ก็เล็งนาฬิกาไว้ครับ
นี่
อยากได้นาฬิกา
ขอแบบว่าเป็นนอกเหนือจากแฮชแท็กแล้วแบบมีประโยคโดนใจเข้มนิดนึงว่ากลางปีนี้อยากซื้ออะไรให้เข้มดีอย่างนี้ดีไหม
ดีครับดีครับถ้าเกิดว่าให้ทุกคนเดาใจผมว่าอยากได้อะไรนอกจากนาฬิกา
อ่า
ในโรบินสันว่าผมอยากได้อะไรก็พิมพ์เข้ามาครับ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างฮะ
<laughs> ก็คือ ก็คือบอกว่าเข้มอยากได้ทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่า
ครับ เพราะว่าที่นี่เขามีครบมากทั้งรองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋านะครับผมหรือว่าเครื่องประดับต่างๆก็มีครบเลย
อ่า นี่คุณ คุณพรสวรรค์บอกว่ากดไลค์กดแชร์แล้วแต่ทำไมไม่ขึ้นนะคะ ทำยังไงดีอร่อยมาก ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ดีติดตามตลอดเขาบอกชายหัดมาแล้วเนี่
มาแล้วใช่มาแล้ว
ย เขาบอกว่าต้องร้องเพลงเรียกทรัพย์ก่อน
นะ วอเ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 อ
อันนี้ใช่ไหมช่วงนี้เป็นเพลงประจำตัวร้องวันละกี่รอบ
ครับ โอ๊ยเดินไปไหนมาไหนก็ได้ฟังครับเพราะว่าช่วงนี้วันนี้เป็นวันหวยออกด้วย
ครับ
เขาก็จะร้องเพลงกันนะครับผมรู้ไหมว่าฉันโดนหวยแดกนะครับผมวอเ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 อ
<laughs> ค่ะเมื่อกี้ก่อนเข้าไลฟ์ก็ร้องนะได้ยินอยู่
ครับเดินเข้ามาได้ฟังพอดีครับ
โอเคเราจะได้มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเข้มจะมีอะไร
ครับ
ปังๆลดเยอะๆแบบ
อืม
วอเอะเอะทั้งวันเลยนะ
<laughs> วอเอเอทั้งวันเลย
<laughs> โอเคอ่ะเรามาดูที่อะไรที่มันน่าสนใจกันนิดนึงนะคะช่วงเนี้ย
มีอะไรบ้างฮะ
คือสิ่งที่แบบน่าจะต้องชอบเลยน่าจะเป็นสไตล์การแต่งตัวแบบเท่ๆ
ครับ
กางเกงยีนชอบใส่ไหม
เข้มใส่ส่วนใหญ่การแต่งตัวของเข้มก็จะสบายสบายเสื้อยืดเกงยีนก็ก็ออกไปข้างนอกได้แหละ
คนหล่อเนาะใส่อะไรก็หล่อแล้วยิ่งแบบมีกางเกงยีนที่เป็นแบรนด์ดังๆแล้วราคาถูกๆเราจะซื้อไหม
ครับ ครับ ซื้อฮะซื้อต้องซื้อเก็บไว้ครับผมเวลาเรารีบหรือว่าเวลาเร่งเร่งด่วนเราก็หยิบมาแล้วก็ใส่ออกไปได้เลย
ต้องซื้อสิ อ่าแล้วอะไร
จริงๆกางเกงยีนเนี่ยสามารถแต่งได้ทุกแบบเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นสีดำหรือว่าสีเข้มหรือว่าโทนใดๆก็แล้วแต่จะใส่กับเสื้อฮาวายก็ได้หรือว่าเสื้อยืดขาวดำได้หมดเลย
อืม อืม
สามารถแต่งตัวกับลุคเท่ๆให้กับแต่งแต่งลุคเท่ๆให้กับตัวเองได้
แค่ใส่กับเสื้อยืดก็หล่อแล้ว
ใส่กับเสื้อยืดก็หล่อแล้วครับ
แล้ววันไหนแบบอยากดูแบบเท่ๆขึ้นก็ใส่แบบเอ่อแจ็คเก็ตได้เนาะ
ครับ เพิ่มแจ็คเก็ตเข้ามาก็จริงๆเนี่ยเวลาเข้มมองผู้หญิงเนี่ยเข้มก็จะมองจากจากการแต่งตัวนี่แหละครับถ้าเกิดว่าเราเห็นคนผมชอบผู้หญิงแต่งตัวเป็น
งั้น ค่ะ ค่ะ
บางทีขอแค่แต่งตัวได้ได้เหมาะกับตัวเองเองก็ดูดีแล้วนะครับ
ใส่ยีนชอบไหม
ใส่ยีนก็ดูดีเลยครับดูดีเลยดูดีเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเกงยีนแป๊บนึง <laughs> เอาเหรอไปไม่ได้เหรอโอเค
ครับผมครับผมยังอยู่ก่อนอยู่ก่อน
โอเค
นะครับแต่งตัวสบายๆก็ได้ไปทำบุญก็ได้หรือว่าเดินทางไปเที่ยวใส่แม็กยีนก็ได้อะไรเงี้ยครับก็แต่งตัว
มันจะคล่องตัวเนาะ
ดูคล่องตัวครับดูคล่องตัว
อะไรอีกคะมีอะไรอีก ชัดเจนมากจากพระประแดงค่ะอยาก
มี
ซี เอฟ พ่อค้าค่ะ
ฮะ
แพ็คใส่กล่องมาได้เลยเลยไหมคะเอาไม่ได้
ครับผมวันเดียวถึงครับวันเดียวถึงวันเดียวถึง
ใส่ <laughs> หมายถึงของ
ครับ
<laughs> โอเคมาดูสินค้าชิ้นต่อไประหว่างนี้เข้มก็แบบลองดูคอมเมนต์ไปก่อนเนาะ
โอเค ชิ้นต่อไป กระเป๋า
กระเป๋าใบนี้คือดีงามมากเขาบอกว่าเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์แล้วก็แบบวัสดุคุณภาพดีเคลือบกันน้ำอีกต่างหากก่อนใส่ของว่าน้ำหนักเบาแล้วนะคะเขาบอกว่ามันทนน้ำทนฝนยิ่งช่วงนี้ฝนตกไหมอ่ะ
อ๋อ ครับเหมาะกับสถานการณ์หรือว่าเหมาะกับเออเขาเรียกว่าอะไร ฤดูนี้มากๆนะครับผม
ค่ะ
ทนทั้งทนน้ำทนแดดด้วย
ทนทุกอย่างนะ
คือถ้าถ้าจะซื้อกระเป๋าทั้งทีเนี่ยก็ซื้อให้มันได้ใช้
ค่ะ
ให้ตัวเองได้ใช้ดีที่สุดครับผมอันนี้ก็จะเหมาะกับทุกฤดูเลยนะครับผมก็จะกันทั้งน้ำกันทั้งแดดแล้วก็จริงๆอ่ะกระเป๋าใหญ่มากๆถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็สามารถใส่เครื่องเอ่อของแต่งหน้าได้
ใช่ เครื่องสำอางได้เนาะ
เครื่องสำอางได้ผู้ชายก็จะมีสายชาร์จด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
มีสายชาร์จกระเป๋าด้วยนะฮะ
อัน อันนี้คือดีมากเพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่แบบสามารถที่จะใส่แกจง gadget ได้เยอะเลย แล้วก็อย่างที่น้องเข้มบอกคือเขาเนี่ย
เออนี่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 ดีไซน์เขานะ
มีสาย สายก็คือเป็น ยู เอส บี แล้วก็เป็นแจ็ค สามจุดห้า เผื่อบางทีสมมติเข้มออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ใส่ power bank ไว้ด้านใน เสร็จแล้วนี่เสียบชาร์จข้างนอกได้เลย
อืม เสียบนี่ได้เลย ไม่ต้องถือมาเธอทะ
ใช่ใช่แล้ว
สะพายกระเป๋าเสียบนี่ได้เลย
<laughs> ใช่
สบาย
ดูท่าแล้ว <laughs> กังวลนิดนึงแล้วเขาเป็นซิปซิลิโคนด้วยนะ เห็นไหม
อ่า
กันน้ำไปอีก ช่วงนี้บางทีเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกไง
ครับ
ออกไปหน้าฝนอย่างเงี้ย เราก็กังวลนิดนึง
ใช่ บางทีบางทีรีบออกจากบ้านลืมเอาร่มออกนี่เลยครับบังได้ฮะ
ค่ะ <laughs> เพราะอะไรกันน้ำ
กันน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไข้เขาจะหาว่าเป็นโควิดนะครับ
<laughs> ก็คือไม่ได้เป็นหมอนะเราเป็นห่วงเนาะโอเค
เป็นห่วงฮะเป็นห่วงครับเป็นห่วง
เออเราเป็นห่วงกระเป๋ากันน้ำนะคะ เป็นแบบวัสดุแบบโพลีเอสเตอร์แล้วดีมากค่ะ
เขาบอกกระเป๋าป๋านิน
ยังไงซิ
นี่คือในละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซเข้มใช้แบบนี้
อ๋อใช้แบบนี้เหรอใช้แบบนี้เหรอ ไหนอ่ะไหนโอ้โห
เข้มใช้แบบนี้
เขาคาดเอวได้เลยเห็นไหม
ครับผม
คาดเอวได้ crossbody ได้
กิโลครับเอากิโล
<laughs> ไม่ใช่
เอากิโลกิโล
จะไปขายของที่ไหน
ฮะ เอากิโลครับ
<laughs> เก็บเงินล้านได้นะ
กิโลดีครับกิโลดีครับกิโลดีครับ
ขายอะไรบ้างวันนี้พ่อค้า
ก็จะมีหมูสดมีเนื้อสดนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูทุเรียนนะครับใครใครสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับผมก็สั่งซื้อกระเป๋าได้
อ่า ทุเรียนก็ขายไม่ใช่เราขายกระเป๋าเออ
<laughs> สั่งซื้อกระเป๋าได้นะฮะ
อ่าข้างหลังมีอีกช่องหนึ่งนะ
ครับ
นี่มันคือแบบ multi zip มากให้ซิป <laughs> แล้วคือกันน้ำเป็นโพลีเอสเตอร์
สำหรับ พ่อบ้านนะครับซ่อนเงินเมียได้สบายเลยเนี่ย
ครับผมแม่
นะ
มีแต่เรื่องราวดีๆนะคะเราแนะนำ <laughs> ค่ะฟรี
ครับ แบ่งปันกันแบ่งปันกันผม อยู่ใกล้โรบินสันไหนนะครับผมอย่างผมไปกาญจนบุรีมีโรบินสันผมก็แวะเข้าไปซื้อได้หรือว่าสามารถสั่งได้สั่งไปบ้านเพื่อนได้อะไรเงี้ยฮะ
สบายๆ ไปได้ อ้าวมีสีโปรดคุณอีกแล้ว
ซี เอฟ คนขายค่ะ
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวแพ็คใส่กล่องไปให้
ถูกมากพ่อค้าขายเก่ง
ขายเก่งสุด
ตาตื่นใจ
<laughs> สี่ล้อด้วยซิปเป็นไงสนุกแล้วสนุกเขาแล้วแหละ
โอ้โห
เพราะว่าซิปตัวนี้กันน้ำแล้วรูดง่ายมาก ขยายซิปได้
โอ้โห
ยังไงไง
คุณเอ้ย บัลเริ่มมาเทิมนะฮะ
ใบนี้ไซส์ยี่สิบนิ้ว
จริง
ใบนี้เป็นไซส์ยี่สิบนิ้วเนี่ยเขาตกใจไง
โอ้ยเราเราเราเล่นเยอะจนแบบสะดุดไปเลยมั้งเนี่ย
ครับเนี่ยเครื่องนี้ยังได้อยู่เครื่องนี้ยังได้อยู่
ฮะยังไปอยู่ใช่ไหม
อ่ะ ก็คือเป็นไซส์ยี่สิบนิ้ว
ตอนนี้
วัสดุเขาจะเป็น
อืม
พี พี นะคะโพลีโพรพิลีนแข็งแรงมาก
น้ำหนักคือคือเบามากนะครับน้ำหนักคือเบามากนะครับ
พ่อค้าสนมากเขาบอก ค่ะ แล้วตัวนี้คือดีมากเลยนะคะ เป็นกุญแจ
พี่พี่ลองเข้าไปอยู่ในนี้ดูเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีเอสเอ เตอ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 ไม่ได้เล่นมายากล
เดี๋ยวลองเข็นดู
<laughs> กระเป๋าเป้ไม่ใช่เป้กระเป๋าสะพายเอ้ยไม่ใช่กระเป๋าสะพาย
อ่า เออ กระเป๋ากระเป๋าเป้กระเป๋าลากกระเป๋าเดินทางอ่ะ
ล้อลาก ไปไกลแล้วอันนี้
ครับอ๋อ
เห็นไหมเราก็ตั้งรหัส
ชอบเลขไหนก็ใส่เข้าไป
ล็อก ใส่ไป
สามตัว
มีเลขนำโชคไหม
ตรงๆนะครับผม หนึ่งเก้าหกนะครับวันนี้ออกไปแล้วนะครับผมสองตัวนะครับถ้าเกิดว่าจะใส่สองตัวศูนย์สองนะครับ
ครับ ศูนย์สอง
มีใครถูกบ้างไหมฮะ
นี่
ถูกแล้ว
นี่แล้วถูกศูนย์สอง ปรบมือค่ะ
เย้
ปรบมือให้กับคนเฮงวันนี้
นี่ผู้จัดการผมโดนแดกไปแล้วครับหวย
อามา
นี่ไม่นี่ตั้งแต่เดินเข้ามายังไม่ยิ้มเลยนะ
ครับถ้าว่าแล้วทำไมวันนี้หน้าตึงไม่ใช่อะไรนะ
โอ้ ใช่ฮะไม่ได้ตึงโบนะฮะ
ตึงหวยนี่แหละ
ตึงหวยครับหวยกินครับ
อามานี่เสียบคุณเข้มใส่แมวได้หลายตัว ขายเก่ง
เอาถ้าถ้าเทียบนะถ้าเปรียบเทียบนะขออนุญาตนะครับขอโทษถ้าพูดผิดนะครับผมถ้าพูดผิดจิตใจนะครับผมใส่แมวได้ประมาณเจ็ดตัว
อืมใส่แต่ว่าไม่ได้ปิดกระเป๋าไงใช่ปะ
จริง ปิด
<laughs> จิตใจคุณทำด้วยอะไร
<laughs> ทารุณเราเป็นคนชอบทารุณสัตว์
ล้อเล่นเลย
ใช่
ล้อเล่น
พูดจริง <laughs> หยอกนะฮะหยอกครับหยอกใส่ใส่ไปได้ทุกที่นะครับ ในราคาคุณผู้ชม
โอ้ยตกใจ
นี่เอาเอาอย่างนี้นะ
ยังไง
เราจะสอนทุกคนโกงนะ
ทำอะไรคุณจะสอนทำอะไร
ซื้อในราคานี้นะครับ
ครับ
ซื้อเป็นของฝาก
อืม
มันเป็นการลงทุนถ้าเกิดว่าเราเกิดเดือนหน้า ซื้อไปฝากเพื่อนหรือแฟนหรือว่าผู้ใหญ่
ครับ
ไปบอกเขาในราคา
ราคาเต็มอย่างเงี้ยเหรอ
ราคาเต็มก็ได้หรือราคาบวกก็ได้เพื่อที่จะให้เขาซื้อให้เรา
อ่ะอ่ะ อ่ะ ใจคอที่คุณบวกด้วยเหรอ
บวกไปเลยพูดดูสิครับความสวยงามของเขาอะเอาจริงๆอะถ้าบอกว่าสามหมื่นก็ยังเชื่อเลยตอนนี้
อืม อืม
ใช่ไหมความเงาความสวยงามความสง่าของเขาเนี่ย เอาจริงซื้อซื้อเลยซื้อไปเป็นของฝากหรือว่าต้องไปจับของขวัญหรือจับฉลากอะไรก็แล้วแต่นะครับผมซื้อไปเลย ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ ขายมันแจกฟรีครับขายมันแจกฟรีจริงๆใครที่ผิดหวังจากหวยนะครับใครที่โดนหวยกินนะฮะไม่เป็นไรนะครับผมซื้อนาฬิกาเพื่อเก็งกำไรครับผม
จริง ครับ อืมมีคนคิดเห็นเหมือนคุณใช่ไหมเขาบอกว่า
ใช่ครับเพราะว่านี่ซื้อไปเนี่ย สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทไปขายต่อบอกว่า หกพันเก้าร้อย บาทกำไรเห็นเห็น <laughs> ซื้อหวยสองตัวอะลองคูณดูซื้อหนึ่งร้อยบาทได้เท่าไหร่ใช่ไหม
ค่ะ
นี่เอาไปเก็งกำไรเอา
จัดไปนะจ๊ะนะคะ
ครับผมจีครับ
เข้มซื้อไปฝากเอาไปฝากยูโรเอาโอเค บอกเก่งกำไรรับจ็อบเป็นพิธีกรเถอะ เอฟ ซี พ่อค้าหามากนะคะนี่นี่นี่ลองดูซิว่าเขาเมนอะไรบ้าง
จ้า ที่เปิดกระเป๋าสงสัยจะชอบจริงๆอ๋อนี่ไงโอ้อันนี้อันนี้พิมพ์มายาวเลยนะครับอยาก
ครับ
<laughs> อยากซื้อกระเป๋าเดินทางให้เข้มจัง
รู้สึก
รู้สึกเข้มจะตื่นเต้นทุกครั้งที่เปิดกระเป๋าสงสัยจะชอบจริงๆอีอี
จุใจขนได้เยอะแยะ
อ่าในราคาไม่แพงด้วย
อยากซื้อกระเป๋าทุกคนอย่าลืมนะต้องติดแฮชแท็กให้ด้วยนะคะ Like and Share แล้วก็ติดแฮชแท็ก Robinson Live End of Season Sale แล้วก็บอกเหตุผลมานิดนึงคุณเหมียวเหมียวกำลังดันคอมเมนต์ตัวเองค่ะ
อ่า
<laughs> กับพี่เพสมา
คือคือฉันต้องได้อ่ะฉันต้องได้
อันนี้นี่นี่นี่คนนี้คนนี้
อืม
คุณคุณเรวดีบอกซื้ออะไรนะ เมื่อกี้คุณเอาไปไม่พอไงสิบวันน่ะ เขาซื้อกางเกงชั้นในให้คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาบอกว่าจะได้พอใช้สิบวันเนี่ย
อ๋อ
เอาคุณอยากได้นาฬิกาเหรอ
กลัวกลัวไม่พอใช้
อ๋อเข้มจะได้มีเวลาให้แฟนคลับเยอะๆอ๋อ
เย้
อ่ะมาเยอะแล้วมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะรออีกแป๊บหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนกำลังพิมพ์อยู่นะคะ
ครับ
เอฟ ซี คนไหนกำลังพิมพ์อยู่ทวนให้อีกนิดนึงนะคะว่าวันนี้ต้องทำถูกกติกานะเดี๋ยวพูดจบปุ๊บเดี๋ยวจะให้เข้มเลือกแล้วนะ
ครับ
กดไลค์กดแชร์เปิดสาธารณะนะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กเข้ามาที่ Robinson Live End of Season Sale
ครับ ครับ
พร้อมบอกเหตุผลว่ากลางปีนี้อยากจะซื้ออะไรให้เข้มหรือว่าเข้มอยากได้อะไรแล้วเดี๋ยวจะให้เข้มเป็นคนเลือกผู้โชคดีหนึ่งท่านแอดมินจะติดต่อกลับไปในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดแอปกับเข้มเนี่ยประกาศรายชื่อใครให้ทักเข้ามาใน
อืม
inbox นะคะเพื่อแจ้งชื่อที่อยู่ของคุณนะคะรายละเอียดส่วนตัวเพื่อให้ทางแอดมินส่งของรางวัลไปให้
ครับ บอกสถานะด้วยนะครับ
สถานะคือ
สถานะครอบครัวสถานะการเงินนะฮะ
<laughs> อ๋อโอเค สถานะโสดเนี้ยเหรอเออ
ครับผม
มานะคะ
คุณเล่นนะฮะ
มาเยอะแล้วมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆเนาะมีมีอันไหนโดนใจหรือยังมีอันไหนโดนใจหรือยังแต่ละคนคืออยากซื้อให้คุณเยอะมากนะแบบยาวสุด
ครับผม อ่าอยากซื้อแว่นตาพี่เข้มค่ะพี่เข้มจะได้ มีเราอยู่ในสายตาในทุกวัน
ว้า
เออแฟนคลับเราขี้หยอดเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
นี่ไงเขาใส่แฮชแท็กกันมาเต็มเลยนะครับ
ครับ อ่ะมาเลือกกันดีกว่า
โรบินสันไลฟ์แฟนออฟซีซั่นไลฟ์
โรบินสันไลฟ์ End of Season Sale ใครจะเป็นผู้โชคดีอะเข้มค่ะเข้มต้องเลือกแล้วค่ะตอนนี้นะคะมีอันไหนโดนใจคุณหรือยังมาสิ
อ่า
มา มาแล้วค่ะ
มา
เยอะมากคุณเอาอะไรเอากระเป๋านาฬิกาเอาคุณอยากได้อะไรดีกว่าคุณบอกหน่อย กางเกงชั้นใน <laughs> กระเป๋านาฬิกาตื่นเต้นกับแบบกระเป๋าที่มีสายชาร์จอยากซื้อกางเกงยีนอยากซื้อนาฬิกาสถานะโสดเป็น <laughs> เป็นแม่ <laughs> เอ็นดูซื้อแว่น หรือว่าคุณคุณอยากได้อะไรกลางปีนี้เข้มต้องได้กล่องเก็บยาอมแล้วแหละวันนี้ตะโกนเก่งมาก
ครับ
อยาก
อยากได้กล่องกล่องยาอมฮะ
อันนี้เหรอเอานี่เหรอเอาจริงคุณเลือกหนึ่งคนอะคุณชี้มาคุณชี้มาหนึ่งคนเดี๋ยวฉันจะประกาศให้เลยตอนนี้ เห็นไหมเพราะว่าคอมเมนต์เยอะมากตอนนี้อ้าวเลือกแล้วนะเลือกแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม <laughs> เลือกอยู่ เห็นไหมคือจริงๆอ่ะอยากเลือกหลายคนใช่ไหมคุณจะให้
มันมันดีมันดีงามทุกอันเลยฮะดีงามทุกอันเลย
<laughs> คุณคุณอยากให้หลายคนแต่ว่าเรามีรางวัลเดียวเดี๋ยวเราจะจิ้มมาให้นะคะว่าใครที่จะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลวันนี้แต่ว่าอย่าลืมนะต้องทำถูกต้องนะ
อ่ะได้ละ
ไหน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  คุณปะ
ซื้อบ้านพร้อมที่ดินนะครับผมที่โรบินสันนะฮะ
ไหนซิ ซื้อบ้านแฮชแท็กด้วยนะต้องแฮชแท็กเขามีแฮชแท็กหรือเปล่าถูกหรือเปล่า
ไม่มีแฮชแท็ก
อันนี้เหรอ คุณ
พลาด
อ๋อเอามามีกระเป๋า มีชุดว่ายน้ำอ้าวคุณคุณว่ายน้ำไหมเนี่ยเอาจริง
ไม่ไม่ไม่
<laughs> ไม่ว่า กระเป๋าเดินทางนาฬิกา กระเป๋าเดินทางอ่ะมันคุณต้องตัดสินใจแล้วหนึ่งคนมา กล่องเก็บยาอมไหมกล่องเก็บยาอม อ่านเพลินมากคุณสุภาวดีบอกบอกอยากอยู่ข้างๆเข้มค่ะซื้อถุงเท้าครับไม่มีแฮชแท็กทุกคนอดได้รางวัลนะ
ต้องใส่แฮชแท็ก
ชอบคุณเหมียวมากเลยอ่ะคุณเหมียวแบบ
อ่ะผมเอานี่เลยเอาคุณเหมียวเลยอ่ะ
คุณเหมียวอ่ะ เม้นมาคนแรกแล้วก็พยายามดันข้อความมาให้ตลอดเลย
อืมเอาคุณเหมียว ผมเอาคุณเหมียว
อยากซื้อกระเป๋าเดินทางให้เข้มจังรู้สึกเข้มจะตื่นเต้นทุกครั้งที่เปิดกระเป๋าเดี๋ยวดิฉัน capture ไว้ก่อนนะ
โอเค
ว่าคุณให้คนนี้นะคะ
ให้คุณเหมียวฮะ
ก็คือตอนนี้คุณเข้มนะคะเลือกมาแล้วคือผู้โชคดีได้แก่คุณเหมียวเหมียวเย้ เพราะว่าเราให้คะแนนความพยายามใช่ไหมเพราะคุณเหมียวเนี่ยพิมพ์มาว่าอยากซื้อกระเป๋าเดินทางให้คุณเข้มรู้สึกว่าจะตื่นเต้นทุกครั้งที่เปิดกระเป๋าสงสัยจะชอบจริงๆหิ้วสบายมีตัวล็อกปลอดภัยสีสวยต่างหากราคาก็ไม่แพงด้วยเดี๋ยวซื้อให้หนึ่งใบจ้าเออชอบตรงนี้
ครับผม
<laughs> โอเค ก็คือ กระเป๋าเดินทางได้ใช้แน่ๆนะวันนี้เข้มรู้สึกยังไงบ้างคะสนุกไหมเป็นยังไงมั่ง
ครับ เพลินดีเพลินดีครับ <laughs> สนุกดี
มันดี คราวหน้ากี่ชั่วโมงอะอย่างงี้ดีกว่า
ถ้ามีเวลาให้ผมสักห้าชั่วโมงนะผมก็น่าจะขายได้อยู่
คราว
ขายได้อยู่นะครับ
<laughs> วันนี้ก็ได้เรื่อยๆ
คือมันด้วยมันด้วยเราอยู่กับของที่อยู่กับสินค้าดีๆนะครับผมแล้วก็อยู่กับโปรโมชั่นดีๆของโรบินสันนะครับเราก็อยากที่จะขายนะอยากที่จะแนะนำให้กับแฟนๆได้ได้ได้ร่วมได้ซื้อกันถ้าเกิดว่าใครขาดตรงไหนหรือว่าขาดอะไรนะครับผมก็สามารถเลือกซื้อได้แล้วทุกวันนี้มันง่ายสบายมากเราก็สามารถทักเข้าไปในแฟนเพจของโรบินสันได้เลยแล้วก็สอบถาม ในเรื่องของสินค้าต่างๆที่อยากได้นะครับผมถ้าเป็นกางเกงก็บอกไซส์บอกบอกสถานที่ใกล้อะไรเงี้ยครับก็สามารถทักเข้าไปหาแอดมินได้เลย
ครับ โอเค
สนุกครับวันนี้สนุกมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวฝากผลงานนิดนึงนะคะสำหรับทุกท่านที่เป็นแฟนโรบินสันนะคะหรือว่า <laughs> โอ้โหเป็นไงขยับปกด้วย
ครับผม
ให้คุณเข้มฝากผลงานสักสามชั่วโมงค่ะอ่ะโอเค
ฮะ
<laughs> ฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ขอฝากนะครับผลงานนะครับผมดีๆสามเรื่องสามรสชาติด้วยกันนะครับก็จะมีละครเรื่อง ชาติพยัคฆ์คมนักเรงนะครับผมที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีบ่วงวิมาลานะครับผมของคุณหนิงปณิตาธรรมวัฒนะนะครับแล้วก็จะมี ลมพัดผ่านดาวนะครับผมที่กำลังจะเปิดในเร็วๆนี้นะครับอยากจะให้ทุกคน คอยติดตามคอยเชียร์คอยให้กำลังใจกันนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะครับ ช่อง YouTube นะครับผม ซี ยู ครับก็จะมีคอนเทนต์ดีๆน่ารักน่ารักนะครับผมให้กับทุกคนได้ชมกันนะครับฝากด้วยครับ
เย้ ติดตามนะ <laughs> ว่าย่ออันนี้คือที่มาของว่าย่อ
ครับอายอฮะ
ของจริงนะคะโอกาส
เชียวเข่านะนะ
<laughs> เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
ครบกราฟอยู่
มันเสียงข่าวเก้าอี้เหรอ
ครับผม
อ๋อหัวเข่าโอเคนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสนุกสนานมากๆขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะที่ติดตามโรบินสันไลฟ์ End of Season Sale เหมือนเดิมฝากทิ้งท้ายไว้หน่อยซื้อครบห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีทั่วประเทศและลูกค้าใหม่นะคะได้รับไปเลยคะแนน The One นะคะสี่ร้อยคะแนนค่ะ ฝากกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ ที่เพจของโรบินสันดีพาร์ตเมนต์สโตร์แล้วก็เพจของโรบินสันทุกสาขาใกล้บ้านคุณด้วย ถ้าอยากเจอเข้มบ่อยๆ ฝากกดติดตาม
ครับผม
<laughs> คุณทำอะไรอยู่
มาทุกอาทิตย์ได้เลยนะครับยินดีที่จะมาทุกอาทิตย์นะครับ
โอเค ขายเก่งมาก ดิฉันต้องปลดไมค์ไปให้แล้วนะคะ
เพราะว่ายังมีอีกหลายสินค้าที่ผมยังไม่ได้มาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักนะครับผมเรามาด้วยกัน
โอเค อ่ะ
มาด้วยกันมาด้วยกัน
บอกแจ็คบอกบอกหน้ากองตรงนี้ได้เลยนะคะ
ฝากไปถึงนะครับผมคณะผู้บริหารนะครับผมถ้าเกิดว่าขาดศิลปินที่จะมาช่วยขายของนะครับก็สามารถ
ค่ะ
เรียกใช้นายหัสวีนะครับผมก็จะมารับใช้ได้ตลอดเวลานะครับผม
ค่ะ
แล้วก็นะครับผมฝากไปถึงผู้บริหารนะครับผม
<laughs> ค่าจ้างอะ
จะเป็นเครื่องดื่มที่เกี่ยวกับ ช่องคอก็ดีนะครับผมแล้วก็จะเป็นลูกอมให้ชุ่มคอก็ดีนะครับผมสามารถจ้างผมเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะครับรับรองได้เลยว่าผมจะขายของให้คุณอย่างคุ้มค่าแน่นอนครับ
<laughs> ค่ะ อ่ะปรบมือ วันนี้ ขอบคุณเข้มมากๆนะคะ เดี๋ยวทีมงานเตรียมยาอมแล้วก็น้ำสะอาดไว้ให้แล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
ประมาณ สามลิตรนะคะโอเคเสียงหายแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้เราลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ จากกันไปด้วยบทเพลงวอเอซิวอเอไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
วอเอเอวอเอ สวัสดีครับ
เอาไปวอเอ
รู้ไหมว่าฉันโดนหัวกิน
ไปเดี๋ยว
วอเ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 อบายบาย
ยังไง บ๊ายบาย